ไอ้เชื่อปะแก้วในกลุ่มเพื่อนกูทั้งหมดนะ ติดยาเสพติดหมดเลยยกเว้นกู
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ชอบแกล้งพระ
โอ้แกล้งพระกูแกล้งบ่อยที่วัดเคย
จริงไหม จริงไหม
จริงกูบ่อยบ่อยมากเลยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเขาเวลาเขาใส่บาตรกันเองรู้เปล่า
บาปกรรมมีจริงไหม เออ เอาละ
บางทีนะ พระใหม่ๆนะ เอานกกระจอกอ่ะ <laughs> เหี้ย พระเนี่ยตอนเย็นเนี่ยก่อนเป็นบาตรเขาจะเตรียมเขาจะขัดฝาบาตรให้เป็น
เออเออเออให้เงาเออ
ฝาบาตรให้เหลืองอ่าอ่าอ่าแล้วเขาจะแฝนไว้ กูก็ไปหานกกระจอกอ่ะ <laughs> ไม่ส่วนใหญ่พระเขาก็บอกให้กูแกล้งกันแหละแบบเอาขำอ่ะ แล้วก็เขาก็ใส่ฝาบาตรไป ไอ้คนไหนตรวจก่อนก็บินรอดไปไอ้คนไหนไม่ตรวจนะแบบ มักเราเล่นจะมะพพุทธข้ามสะพานปั๊บเจอโยมอะไรเงี้ยองค์นั้นเตรียมตัวโดนเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเปิดปั๊บพิบนกกระจอก <laughs> โยมด่าชิบหายเลยไอ้เหี้ย นกกระจอกแม่งบินอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะแม่งกระจอกแม่งบินเลย เออแม่งเปิดปั๊บนกกระจอกแม่งบินพึบเลยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยนกกระจอกแม่งบินเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่บาปเหรอวะ
เราเราไม่รู้จักไงเมื่อก่อน
เราจะเด็กๆอยู่
เด็กๆเราไม่ค่อยสนใจ
แล้วพระรู้ไหมเหมือนแกล้ง
จริงๆพระ
รู้ไหม
พระหนุ่มๆเขาก็เกรงใจเรานะที่เราเป็นลูกศิษย์มาเราก็ถือว่าเขาเราเป็นคนเก่าแก่นะ อะไรเงี้ยพระก็เกรงใจแล้วเราก็อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับพวกพอนานๆเข้าจะมีคนขอตัวละ
อื
เราเราเก่านะเราเก่าอะไรเงี้ยเราก็ดูพระองค์ไหนเงินหนาๆเราเลือกงั้นดีกว่า
ม
เลือกพระองค์ตังค์เยอะแบบพ่อแม่รวยหน่อยอะไรเงี้ยนะ เราก็จะสบายไงแล้วก็ได้เงินนะก็อยู่ที่นั่นนานมากเลยอยู่จนจบม หกแล้วมั้งเพราะไม่อยากไปไหนด้วยเพราะแม่งอิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็สบาย
นี่เมื่อกี้บอกผลที่จากการที่แกล้งพระทำให้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเฮียแม่งก็ไม่ดีเหมือนกันนะกูแกล้งบ่อยนะ
กับชีวิต
กลางคืนกูก็แกล้งหลอกผีมั่งเฮียอะไรมั่งสารพัดสารพัน สับปลงสับเปลือเนี่ยคู่ปรับกูหมดเลยนะ ไอ้จริงนะ สับเปลือกูนี่แบบไม่ถูกกันเลยนะ
มึงจะแกล้งอะไรปะเลยแกล้งอะไร
หลายอย่างเฮียหลอกผีประจำเลยสับเปลือแม่งก็กลัวผีเฮีย กูนึกว่าสับเปลือไม่กลัวผีสับเปลือตัวดีเลยเฮียวิ่งวิ่งวิ่งพุทธมาเลยเฮียจริง กูหลอกผีแม่งวิ่งเฮีย สมัยก่อนรู้ว่า กูเป็นเด็กนะเงินทองไม่ค่อยมีนะแต่ฟาร์มที่แบบว่ายัดแม่งเลย เราเนี่ยเขามีเตาเผาผีอ่ะ
เออ
โหแม่งเดินไปไกลนะเฮีย แล้วแม่งมีแต่ป่า
น่ากลัวด้วย
เขาจ้างเรา
ฮะ
ใครก็ได้มาเลย ใครก็ได้เขาจะพระพระมาเลยพระเต็มเลยมามาสิบยี่สิบองค์เลยเขาก็ตังตังเลยหยอดใส่แก้วไว้ มึงก็ต้องเดินไปไปป่าช้า ไปเขียนชื่อมึงที่เตาเผาผีอ่ะ
กลางคืน
จึงคืนคนเดียวไฟฉายกับไม้อันหนึ่ง
นี่คือท้า
ใช่ทุกทุกคืนจากทุกคืนใครมันก็ได้มา กลัวกูก็เอา <laughs> อยากได้ตังค์ไอ้เหี้ย
ได้ไหม
โอ้โหอย่างนี้ใช่ไหมกูแทบขาดใจอ่ะ กูสาเหตุที่กูวิ่งเร็วเนี่ยอาจจะมาส่วนนี้ด้วย <laughs> ตอนกลับนี่กูวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
คือมันสมัยนั้นคือมืดด้วยไฟฟ้าไม่มี
โอ้โห มีไฟฉายก็บอกเดียวเหี้ย
ก็ไม่มีความสว่างไง
ไม่มี
เข้าไปในป่าทึบ
เดินไปสองข้างทางเป็นป่าจากหมดเหี้ยโอ้โหแม่งแล้วลมแม่งลมทะเลวิววิววิวเสียงแม่งเสียดสีมา ท่องในใจตังตังตังเดินเหี้ยเดินหลับตาก็มีเหี้ยก็มีเหี้ยเดินกูเคาะไม้ตลอดทางเคาะดังอ่ะงูก็กลัวเหี้ยแล้วแม่งไกลแล้วมันไม่มีบ้านคนเลยนะ
เออใช่ดิ
รอบเตา
เออ
ไปเขียนเลยเปเล่ <laughs> สัตว์พอเขียนเสร็จไอ้ชื่อว่าความที่กูกลัวนะ กูคว้างไอ้ไอ้ถ่านถ่านถ่านที่ถ่านหุงข้าวอ่ะนั่นแหละกูคว้างทิ้งหันกลับได้กูวิ่งแบบไม่สุดชีวิตเลย
เออ
มาถึงปั๊บเก็บตังค์ใส่กระเป๋ากลับไปนอนเลยกูคุมโปงเลยกลัวมากเลยไอ้เหี้ย
แต่เพื่อตังค์ต้องทำ
มันก็แบบ มันมันไม่แค่ตังค์แล้วมันประกาศศักดาด้วยไงว่าเราแม่งใจถึงอะไรเงี้ยว่าใจใช้ได้เอ็งถามเจ้าบ้านองค์ปัจจุบันดูดิว่ากูแสบขนาดไหน เจ้าว่าองค์ปัจจุบันอ่ะ เขาจะรู้จักกูดีเลยเขาจะพอเอ็งเอ่ยปากเขาเล่าให้ฟังไงแก้วเขาจะบอกตอนที่กูอยู่วัดกูเป็นยังไงเขาจะรู้เลย <laughs> เชี่ยกูแม่ง ไม่
แล้วมีลูกน้องไหมเออเปเล่มีลูกน้องไหม
มี มีสองคน
เอ้ยไม่เอาเยอะกว่านั้นเหรอ
ตอนนี้บวชอยู่ด้วยนะ
ไม่เอาเยอะกว่านี้เหรอเอาเยอะสองคน
มันก็เยอะแต่แบบพวกนั้นแบบพวกมันไม่ค่อยยุ่งอะไรกับเราหรอก
สมุนซ้ายขวามีสองคน
แต่ที่แบบที่รู้
ซีซีเลยอ่ะ
มองตาก็รู้ใจอะนะ แล้ว ชื่อหลวงพี่ปอง
ตอนนี้ปวดอยู่
ยังบวชอยู่วันไหนยังถามดิ ยังอยู่นะคู่คู่บุญกันเลยนะ อีกคนตายไปแล้วชื่อไอ้จุนไอ้จุนนี่ตายเป็นเขาบอกติดยาเสพติด
อืม
ไอ้เชื่อป่ะแก้วในกลุ่มเพื่อนกูทั้งหมดนะ ติดยาเสพติดหมดเลยยกเว้นกู
อืม
อันนี้เรื่องจริง ตายหมดเลย ถ้าจะไม่เหลือเลยนะเพื่อนสนิทที่แบบ นั่นนะ
มันเคยใครไม่ชวนไหมเคยไหมเฮ้ยดำลองหน่อยไหม
มันมีทุกวันน่ะเพียงแต่เราไม่ชอบ
มันหาง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่ยากเลย
เออ
เออแม่งยาเสพติดหาง่ายจริงๆนะ เมื่อก่อนมันนี่มันตั้งแต่กูอายุเท่าไหร่แล้วหกสิบฝ่าแล้วตั้งแต่กูเป็นเด็กเองคิดดูมันก็มียาเสพติดแล้ว
เออ
มีกัญชามีฝิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยมีผงขาวแล้วอะ
อืม
ผงขาวแม่งก็ลามมาจากตลาดปากน้ำอะลามเข้ามาในหมู่บ้านอะมันก็มีแล้ว นี่เรื่องจริงเลยนะยาเสพติดเนี่ยแม่งก็เล่นกันก็ติดกันงอมแงมเลย ก็ตายไปก็เยอะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราบอกว่าผลจากบาปจากการแกล้งพระทำให้หัวเข่าเสีย
มันก็ไม่ใช่เชิงนะแต่กูคิดไปเองอาจจะคิดไปเองอ่ะ
เออเออประมาณนั้นเออ
เออแต่แม่ง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
กูน่ะชอบชักบันไดมั่งเฮีย หลายอย่างไอ้เฮียพระแม่ง หลายอย่าง ไอ้เฮียแกล้งหยิบรองเท้าไปพระไปฟั่งทิ้งมั่งขโมยแม่งเดินตีนเปล่าแล้วเดินตีนเปล่ามันร้อนไงเฮียกูประจำอะ หมันไส้องค์ไหนกูเตรียมแล้วเฮีย จริง กูหมันไส้องค์ไหนองค์นั้นเตรียมตัวบางทีแม่งเข้ากุฏิไอ้สมัยก่อนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าทอดกฐิน
เออ
สมมติพระองค์นี้แม่งกวนตีนมากนะพูดหยาบๆนะ
อ่า
เปิดประตูมาโอ่งน้ำเฮียอะไรเต็มเข้าไปพระพระใหม่
ออกไม่ได้
เฮีย
ไป
เข้า
ขวางหมด
เข้ากุฏิอะขนของเฮียสับปะรังเคอะ เข็นไอ้ของ ไอ้เฮีย นี่พวงลงพวงหลีสิบยี่สิบพวงอะไรสมัยก่อนนะขนแม่งเข้าไปในห้องมันอะ แล้วแม่งเปิดประตูมามึงลองคิดป่ะโอ่งน้ำใบใหญ่ๆอะเฮีย จริงๆนะเว้ยแก้วโอ่งน้ำใบใหญ่ๆอะ โอ้โหแม่งกูเข็นเข้าไปในกุฏิกันเลยเข็นแม่งแกล้งแม่ง เอออย่างนั้นแหละ
นี่บาปกรรมที่หาย
แม่งเปิดมา แม่งช็อกเลยนะ
รู้รู้ได้ว่าใครทำมีคนเดียว
ก็จะไข่แหละก็เฮียเขาก็รู้ว่าไอ้พวกหัวโจกก็คือ
มีคนเดียว
ก็พวกกูนี่แหละเฮียแม่งก็อยู่อะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนจากไต่เต้าเนี่ยเอ๊ะแล้วขาเก่าเขายอมไหมเออ
มันก็
เขายอมไหมหรือว่าต้องมีการพิสูจน์
มันก็บ่อยนะตัวตัวอะไรเงี้ย
มีด้วยเหรอ
มีดิมันก็มีบ่อยนะ เราจะให้คนยอมรับได้สมัยก่อนแม่งต้องใช้กำลังอะ